อ่าเห็นไหมครับผมนะฮะถ้าเราผม improvise นะครับเอานี้เอาแบบว่าแบบง่ายๆที่สุดเลยนะครับก็คือคีย์ C นะครับ improvise ให้มันลงนะครับคือบางทีเราไล่สเกลกันได้ แต่เวลานำไปใช้ใช้ไม่เป็นนี่แหละครับนะคือว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับในสิ่งที่ผมเล่นนะครับว่าเอ๊ะมันมีความเป็นมาอย่างไรกันนะครับนะอันดับแรกคือเราก็ต้องรู้สเกลแน่นอนครับผม สเกลเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆนะครับไม่ใช่ไม่ดีนะมันดีแต่ว่าบางคนเนี่ยเวลาเอามาเล่นกับ backing track แล้วเนี่ยบางคนจะเล่นแบบนี้ไง ถามว่ามันลงไหมมันก็ลงแต่ว่าวิธีการนำไปใช้คุณใช้ไม่เป็นนะครับคุณสร้างวลีสร้างเป็นคำพูดไม่ได้ นี่ครับวันนี้เราก็จะมายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับว่า วิธีการสร้างเมโลดี้หรือการการสร้างโซโล่นะครับเป็นยังไงนะครับอ่าอันดับแรกเราต้องฟัง backing track ก่อน backing track มาอารมณ์ไหน เฮ้ยมันเศร้าจังเลยมันเหงาจังเลยมันเปล่าเปลี่ยวจังเลยยังไงดีอ่ะ นี่ครับอ่ะเดี๋ยวลองเล่น backing track ดู คิดถึงเธอ เศร้าเหลือเกิน เมื่อไหร่เธอจะกลับมา ไม่อยากรอแล้ว ออกไปหาเธอเลยดีกว่า ที่ผมกำลังสื่อนะครับ ผมกำลังสื่อว่า ให้คุณนะครับ คิดถึงอารมณ์ของ backing track ก่อนครับ อันดับแรกคิดถึงอารมณ์ก่อน และอันดับที่สองคือบรรยายออกมาเป็นคำพูด พูดยังไงอะคิดถึงเธอ คิดถึงเธอ เหลือเกิน อ่า ประดิษฐ์มาเป็นคำพูดเหล่านี้ก่อนนะครับ อันนี้คือ อันนี้คือตัวอย่างแบบง่ายๆ ด้นแบบสดๆเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสอนในคอร์สผมจะมีสอนละเอียดกว่านี้นะครับ อันนี้คือแบบ เอาแบบมันด้นสดๆ แล้วแบบว่า อิมโพรไวส์กันแบบสดๆ นี่คือหลักการที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้ไง คิดถึงเธอเหลือเกิน ไม่รู้เธอจะอยู่ไหน ห่างไกลเหลือเกิน เมื่อไหร่เธอจะกลับมา เห็นไหม นี่แหละครับ มันคืออะไร มันก็มันคือวลีนะครับ มันคือคำพูด มันไม่ใช่การแค่ นะครับ ถามว่ามันดีไหม มันดีครับผม มันดี มันทำให้เรารู้นะครับ แต่ สิ่งที่คนคุณควรจะเอาไปใช้จริงๆ คือการพูดมากกว่า เขาเรียกภาษาพูดระดับโลก เขาเรียกกันว่าภาษากีตาร์คุยกัน คนกีตาร์คุยกันนะครับ เวลาเขาคุยกัน อย่างนี้นะครับ แต่คุณจะไป อะไรของคุณแบบนี้นะครับ มันก็ มันก็จะเป็นบางจังหวะบางช่วงบางตอนได้ แต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ เออ มันจะต้องคุยกับเขาเป็นภาษานะครับ เหมือนอย่างพวก อ่า ยกอย่างเช่น สตีฟ ไว โจ ซอทานี่ เวลาเขาคุยภาษากีตาร์กันนะครับ เขาจะคุย อ่า เป็นโหมดของเขาอะไรก็ อะไรอย่างนี้นะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดู คิดถึงเจอ เหงาเหลือเกิน เมื่อไหร่เธอจะกลับมา โอเค อาจจะมีแป๊กนิดหน่อยนะครับนะเป็นไลฟ์สดนะครับว่าอ่ะโอเค เห็นไหมครับ เราประดิษฐ์เป็นของเราได้เห็นไหมครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปโอ้โห ผมเรียนมาแบบนี้ครับ ไล่สเกลมาทั้งเพลงเลยอะไรอย่างนี้นะครับนะมันแค่เป็นบางช่วงบางตอนเฉยๆนะครับอ่านี่นะครับ อันนี้คือตัวอย่างสั้นๆง่ายๆนะครับ แล้วที่สำคัญคือ ในคอร์สของผมก็จะมีสอนว่าอะไรที่มันลงและอะไรที่มันไม่ลงอีกล่ะถูกไหมอ่าสมมติว่าเป็นคอร์ด C คอร์ดต่อไปเป็นคอร์ด A minor นะครับโน้ตที่จะเล่นต่อไปมันคือโน้ตอะไรล่ะถูกไหมอ่ามันแล้วมันจะลงได้ยังไง เห็นไหม อ่านะครับนี่คือตัวอย่างง่ายๆเห็นไหมครับ คือเนี่ยสิ่งพวกนี้ที่ผมสอนอยู่ในคอร์สคือหลายๆท่านอาจจะบอกได้เลยว่า ไม่มีแทบจะหายากมากๆที่สอนแบบนี้ใน YouTube ไม่มีเลยครับผมนะมีแต่ว่า อ่าไล่สเกลไปนะ ฝึกไล่สเกล เต็มที่ก็ pentatonic แล้วก็สุยกันไปนะครับลงไม่ลงบ้างอะไรก็ต้องใช้ประสบการณ์กันไปอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันมีเหตุและผลที่ผมสามารถจะอธิบายได้แต่ไม่ใช่ตรงนี้อยู่ในคอร์สของดีต้องอยู่ในคอร์สเท่านั้นเลยนะครับคอร์สนี้เพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสนใจทักแชท add ไลน์มาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปด รับรองครับผมนะฮะ คุณจะเข้าใจ เนื้อหาการอิมโพรไวส์ที่สามารถที่จะใช้ได้ ทั้งกีตาร์โปร่งและกีตาร์ไฟฟ้านะครับนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยและสำคัญคือเทคนิคเนี้ย เทคนิคที่ผมใช้อยู่มันสามารถที่จะแกะเพลงอะไรก็ได้นะครับอ่า อ่าอย่างเช่นยามยาม อ่ายามถ้าเล่นแบบนี้โอ้พี่จัมโบ้แกะมาแล้วอ้าวแน่นอนผมแกะแล้วแต่ถ้าเปลี่ยนคีย์เล่นล่ะสมมติว่าเป็นอ่าเล่นคีย์ที่เขาไม่เล่นกันอ่าสมมติว่า A flat minor ล่ะ เฮ้ย A flat minor ยังไงวะ เห็นไหม เอ้ยเราจะแกะยังไงล่ะเราไม่ได้ transpose คีย์มาอ้าวเราลองดู นะครับอ่าอย่างนี้ เฮ้ยทำไมพี่จัมโบ้เล่นได้เลยเพราะว่าอะไรวันนี้มันนอกเหนือจากการ improvise มันเป็นการ transpose key ด้วยคุณเราไม่ได้สอนให้คุณแบบว่าโอ้ นะครับเล่นแบบคีย์เดิมๆอะไรอย่างเดิมๆนะครับผมคือพูดตรงๆผมจะเล่นคีย์อะไรก็ได้อ่ะอย่างสมมติลองก็ได้อ่ะเป็น E minor ก็ได้คือ E minor ก็ง่ายอีกอ่ะเอา F sharp minor ยังไง F sharp เนี่ย เห็นไหมเฮ้ยทำไมเขาเล่นได้เลยอ่ะเพราะว่าอะไรวันนี้เนี่ยผมบอกเลยคอร์สเนี่ยมันไม่ใช่แค่ สอนให้คุณแบบ คือถ้าเหมือนอันอื่นผมไม่ยอมเสียเวลาทำแน่นอนผมบอกได้เลยครับถ้าเหมือนสอนเหมือนคนอื่นๆหรือสอนเหมือนใน YouTube ที่เขาสอนกันอ่ะผมไม่เสียเวลามานั่งคุยกับคุณหรอกมันต้องมีข้อดีและมันมีดีมากกว่าที่คุณคิดแน่นอนในคอร์สเท่านั้นผมบอกได้เลยอันนี้เป็นแค่เปลือกที่เราคุยกันนะครับโฆษณาชวนเชื่อเฉยๆนะครับผมบอกเลยว่าของดีอยู่ในคอร์สเท่านั้นนะครับคุณจะรู้เทคนิคในการ transpose key ไม่ว่าผมจะเล่นคีย์อะไรผมก็ไล่สเกลได้หมด เรียกแบบไวๆ อ่าก็เป็น A minor A minor ก็ง่ายเลย อ่า B flat B minor เห็นไหมคือผมทำให้ดูได้เลยอ่ะเห็นไหมคุณเชื่ออย่างว่า คนที่ทำให้ดูได้ เห็นไหมคุณเชื่อหรือยังวันนี้มันมีอะไรมากกว่าตรงนี้แน่นอนครับคุณนะครับนะมันสามารถจะคือ เขาเรียกว่า backing track อะไรก็แล้วแต่หรือคอร์ดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถเล่นได้หมดนะครับมันมีหลักการของมันอยู่มันมีทฤษฎีของมันอยู่มันมีที่มาและที่ไปเราสามารถจะอธิบายได้นะครับอ่าเรื่องพวกนี้เราสามารถจะอธิบายได้ขอโทษนะครับถ่ายไม่เห็นหน้า เพราะว่าต้องการให้เห็นบริเวณคอกีตาร์ทั้งหมด นะครับต้องขออภัยนะครับ อ่ะนะครับเข้าใจสิ่งที่ผม นำเสนอนะครับใครสนใจบอกเลยครับคือคุณเป็นมือกีตาร์ยังไงคุณต้องแกะเพลงคุณต้องร้องเพลงคุณต้องแต่งเพลงหรืออย่างนั้นคุณต้อง improvise เพื่อที่จะเล่นกับ backing track หรืออยู่บ้านหรือทำงานบนเวที คุณก็ต้องการ improvise หรือ transpose key ใจนักเลง วันนี้นักร้องร้องเจ็บคีย์ร้องเจ็บคอไม่ใช่เจ็บคีย์เจ็บคอ คีย์ F ไม่ถึงเปลี่ยนเป็นคีย์ D ได้ไหมเฮ้ยแล้วคีย์ D ไม่ได้แกะมาทำไงอ่ะถ้าถ้าเป็นคีย์ F มันก็ เอ้ยแต่ถ้าเป็นคีย์ D เป็นไง แล้วเป็นคีย์ C อ่ะ เนี่ยเห็นไหม คือเราทำให้คุณดูอ่ะเห็นไหมมันมันมากกว่าคำพูดอ่ะเห็นไหมครับ คือเราทำได้อ่ะแล้วเราสามารถจะอธิบายได้แล้วคุณก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้แบบง่ายๆนะครับวันนี้คนเก่งนะครับมีเยอะแต่คนที่จะทำให้คุณเข้าใจในสิ่งที่เขาเก่งเนี่ยมันมีน้อย บางทีคนเก่งมีเยอะแต่การสื่อสารและการสอนเนี่ยมันโอ้โหมันค่อนข้างจะเข้าใจยากบางทีบางท่านเนี่ยนะครับผมก็ ได้ยินมาเยอะเหมือนกันว่าบางทีเนี่ยอาจารย์เก่งๆก็มีเยอะแต่บางทีเนี่ยมันเข้าใจยาก นะครับนะการเรียนการสอนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะแต่ของผมเนี่ยคือคือผมเข้าใจความเป็นคนใหม่ไง ความเป็นคนใหม่คือเขาไม่รู้อะไรเลย จริงไหม คือเขาไม่รู้อะไรเลยมาถึง อะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีเขาไม่เข้าใจหรอกมันต้องค่อยๆไป นะครับโอ้โหในคลิปนี้คือช้ากว่านี้แล้วละเอียดกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับนะอ่ะโอเค เดี๋ยวทิ้งท้ายกันด้วย backing track นี้เลยแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคกันนะครับผมแล้วก็สนใจทักแชทมาได้จัดไปครับ